ไหน ไป วัดด้านไหนวัดด้านนอกก็ได้นะ วัดด้านนี้ก็ได้เนี่ย มุมโต๊ะเนี่ยลูก
เฮ้ย
เออ
จับไว้นะ ไม่ปล่อยหรอก เองจับไว้จับไว้ให้ดีทำไมมันไม่ตก แค่แป๊บ
ร้อย
ระวังมือระวังมือ
ห้าสิบ จะนับทำไม
ร้อยห้าสิบ ถึงร้อยห้าสิบ
เอาเข้าคน ให้มันดีเท่าไหร่
แล้วทำมือยาวๆแบบนี้
เป็น
เบาๆนะเบาๆนะห้ามบอกเพื่อนอย่าดังเดี๋ยวเพื่อนรู้ เรียบร้อยยัง ได้ยัง ได้หรือยัง เรียบร้อยยัง ถ้าได้แล้วหันมามองกล้องเรียบร้อยแล้วหันมามองกล้อง